สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวนะคะ เครื่องช็อตไฟโซลาร์เซลล์ที่เขาใช้ช็อตวัวกันนะคะ ปีนี้ บ้านเติ้ลขวัญก็ได้นำมาใช้นะคะทุกคนเพราะว่า ไม่ไหววัวมันเยอะเกินกำลังที่เราจะดูแลได้นะคะ ดูแลไม่ทั่วถึง ถ้าเกิดว่าใช้เชือกผูก เชือกนี่ก็คง เป็นหลายสิบกิโลเอ้ยหลายสิบกิโลกรัมอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็น ที่ตั้ง โซลาร์เซลล์นะคะ โซลาร์เซลล์ที่ใช้ช็อตวัวนะคะ เราใช้ตัวนี้ประดิษฐ์ คนอื่นทำยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ เรา ของเราทำแบบนี้นะคะ ใช้แกลลอน แล้วก็ ใส่ แบตเตอรี่แล้วก็ใส่แผงใส่ เครื่องควบคุมรั้วไฟฟ้านะคะ อยู่ในนี้นะคะทุกคน หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างบนก็จะเป็นโซลาร์เซลล์ ตัวนี้นะคะ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ก็20ไร่นะคะ บริเวณ โดยรอบประมาณ 20 ไร่นะคะ ใช้ลวดทั้งหมด 9 กิโลกรัม ซื้อมา 10 กิโลมันเหลืออยู่ กิโลหนึ่งก็ ใช้ทั้งหมด 9 กิโลกรัมนะคะทุกคน พื้นที่มันก็จะ ว้าวแหว่งระเงาะระแงะ นี่ค่ะ ตอน ที่วัวเข้ามาใหม่ๆก็จะเป็นปัญหานิดนึงวันนี้ก็ใช้งานได้ 3 วันแล้วนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 3 ทดลองให้วัวอยู่ในนี้ กินนอนอยู่ที่นี่ รู้สึกว่าจะเริ่มรู้แล้วค่ะ ตรงไหนที่แบบมีถุง พลาสติกห้อยไว้แบบนี้ ก็จะไม่ไปใกล้เพราะว่าช็อตตึ๊ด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  รั้วจะใช้บ้านเติ้ลขวัญก็จะใช้ต้นยูคานะคะ ไม่ได้ขุดหลุมนะคะ ต่อเข้าไปเลย เพราะช่วงนี้ก็จะเป็นดินเปียกๆแฉะๆค่ะส่วน ตัวที่เรานำมาไว้ร้อยลวด ที่ ติดอยู่กับ ต้นเสาที่เราตอกนะคะ เราเลือก เอาข้อ พลาสติกนะคะ เอ้ยไม่ใช่ข้อพลาสติกสิสายยาง เราเลือกเอาสายยางนะคะ สายยางมาตัด ทำเป็นท่อนๆ แล้วก็ตอกลงไปกับเสา ใช้ตะปูครึ่งนิ้ว ตอกลงไปนะคะ ตอกให้ติดกับเสา แล้วก็ร้อยลวดเข้าไป เนี่ยตัวทางผ่านลวด แบบนี้นะคะก็อันนี้ก็ใช้ถุงพลาสติกมัดอีกรอบหนึ่งน่าจะไม่อยู่ก็เลยมัดให้แน่นอีกทีนึงนะคะ แล้วแต่ใครสะดวกแบบไหนบางท่านก็จะใช้ท่อ PVC แต่เราเลือกที่จะใช้ ท่อพลาสติกเพราะมันตัดง่ายชับชับชับ ท่อพลาสติกก็อาจต้องใช้เลื่อย บางท่านก็จะใช้สายยางนะคะสายยางแบบ ยางรถนะคะยางรถสีดำเห็นบางท่านก็ใช้แบบนั้นนะคะ แต่ทางเราเลือกใช้แบบนี้นะคะ เพื่อจะเป็นแนวทางให้กับพี่น้องท่านใดที่กำลังจะทำ นะคะ ถ้าได้ยินเสียงตืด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 แสดงว่ามันช็อต ไฟอาจจะ ติดขัดอะไรสักอย่างหนึ่ง มันจะลงดินเราก็ใช้ไม้แห้งนะคะใช้ไม้แห้ง ใช้ไม้แห้ง เปิดดูหรือว่าดูว่ามันติดตรงไหนว่า มันอาจจะไปโดน อะไรที่มันเปียกมันก็เลยช็อตตืดตืดตืด อย่าไปใช้ไม้สดนะคะใช้ไม้สดช็อต เพราะว่าเคยลองมาแล้วเนี่ย นี่ค่ะ ต้นทุนในการทำรั้ว ควบคุมไฟฟ้าทั้งหมดก็ใช้อยู่ที่ 3,000 บาทนะคะ หากเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ลองไปทำดูนะคะ ก็สั่งมาจากแอปส้มนะคะ เครื่องควบคุม ราคาตัวนี้ก็ 2,000 กว่าบาทนะคะ บวกกับลวด ที่เราขึง ทำรั้วก็กิโล ละ60 บาท10 กิโลก็600เต็ม แต่ใช้ไม่หมดเหลืออยู่1 กิโลก็ประมาณ9 กิโลกรัมนะคะ นี่ค่ะวันนี้ก็พามาชมนะคะ วัวก็จะนอนอยู่ทางด้านนู้น วันนี้เป็นวันที่3แล้วรู้สึกว่าจะไม่ค่อยเดิน สังเกตมานั่งสังเกตดูเมื่อวานนี่เดินทั้งวันเลย <laughs> ไม่ยอมนอนไม่ยอมอะไรเลยแบบเดิน เดินไปมุมนี้เสร็จก็จะไปมุมนู้น จบจากมุมนู้นก็จะวน อยู่แบบนั้นวันนี้เริ่มนอนแล้วสงสัยจะรู้แล้ว ว่าไปไหนไม่ได้แน่ๆ นี่ค่ะ นี่แผงอยู่ทางด้านนี้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ